สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีชาวโอตาคุทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย 1ST Anime ผมต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่หายไปนานกว่า3ปี นั่นก็เพราะว่าผมต้องไปเกณฑ์ทหารนั่นเอง บวกกับตอนที่ผมออกมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องหางานทำทั้งปัญหาส่วนตัวและเรื่องงานเลยไม่มีเวลาที่จะทำช่องต่อเลยครับ พออะไรที่มันเข้าที่เข้าทางแล้วผมก็เลยกลับมาทำต่อ ต้องขอโทษทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และใครที่อยากให้ผมสปอยมังงะเรื่องนครแห่งอัญมณีก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และวันนี้เรื่องที่ผมจะมาสปอยเป็นมังฮวาที่มาใหม่และน่าสนใจ มีชื่อเรื่องว่า The Grey Mark ตอนที่0ปฐมบท พวกคนบาปไม่ว่าพวกมันจะก่ออาชญากรรมหนักหนาเพียงใด มันสมควรตาย นี่คือกฎ นี่คือคำพูดของเกรซก่อนที่เขาจะถูกจองจำ ณ วันนี้กฎนี้จะถูกพับเก็บ เกรซได้ถูกจองจำในคุกจากสิ่งที่เขาทำ ในขณะนั้นเองได้มีเสียงเสียงหนึ่งปรากฏขึ้น นักลงทัณฑ์เกรซผู้บังคับใช้กฎหมายอันแสนโหดร้ายนี้ประหารมันนัดต่อนัด นักโทษเจ้าเสียใจในการกระทำในอดีตหรือไม่ เมื่อสิ้นเสียงคำถาม เกรซได้ตอบกลับไปว่า โคตรเสียใจเลยว่ะแม่ง ฉันน่าจะฆ่าให้เร็วกว่านี้ ฉันจะได้ช่วยพวกพ้องที่ถูกอาชญากรรมฆ่า ถ้าฉันฆ่ามันได้มากกว่านี้ ฉันจะได้สร้างเขตปลอดภัยที่วาดฝันไปแล้ว ถ้าฉันฆ่ามันได้โหดเหี้ยมกว่านี้ พวกมันจะกลัวบาปจนตัวสั่น จนไม่กล้าที่จะโผล่หัวมาทำตัวทุเรศอีกเลย เกรซได้พูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธเคืองเป็นอย่างมาก สิ้นเสียงคำตอบของเกรซก็มีเสียงเดิมได้เอ่ยขึ้นมาว่า ฉันจะพิพากษาเธอเอง เกรซก้มหน้าแล้วยิ้มอย่างสิ้นหวัง ในใจของเขาได้คิดว่านี่แหละคือจุดจบ และเสียงเดิมที่เคยพูดกับเกรซได้เอ่ยขึ้นมาอีกว่า นักโทษเกรซ แต่เสียงนั้นได้เปลี่ยนไปในทันทีและพูดต่อว่า เจ้าพึงพอใจในจุดจบแบบนี้จริงๆเหรอ ถ้าหากเจ้าย้อนเรื่องราวกลับไปยังจุดเริ่มต้น เจ้าจะทำตามความตั้งใจได้หรือเปล่า เกรซตกใจกับเสียงที่เปลี่ยนไปและได้เงยหน้าขึ้นมา แล้วได้พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในอวกาศ และสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเขาก็เป็นสิ่งที่ยากจะทำความเข้าใจ ร่างกายที่ใหญ่โตและเต็มไปด้วยสีสัน เกรซได้เอ่ยคำถามขึ้นมาว่า แกเป็นใคร และสิ่งนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า ข้าคือลูอุนลา ตอนที่1เรื่องราวเปิดขึ้นท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ เราได้พบกับราชันแห่งจักรวาล ผู้ทรงพลังมีนามว่ารูอุนลา ซึ่งเป็นผู้ปกครองทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เขามีร่างกายที่ใหญ่โตและน่าเกรงขาม ลูอุนลาเป็นผู้ปกครองทุกสรรพสิ่งและควบคุมทุกกฎเกณฑ์ของฟิสิกส์ ทันใดนั้นเอง ภาพที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ศีรษะของราชันแห่งจักรวาลถูกสะบั้นออกจากลำคอจนขาด ร่างกายของเขายืนค้างกลางอวกาศ ความตะลึงงานปกคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล และผู้ที่ทำสิ่งนี้ได้เป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ 19 ปี ซึ่งมาจากโลก ลูอุนลาประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งที่ตัวเองถูกเด็กหนุ่มจากโลกอายุเพียง 19 ปีตัดคอเขาจนขาด และอุทานด้วยความตะลึงงันว่า เดี๋ยวสิ ว่าไงนะ เด็กหนุ่มจากดาวดวงเล็กๆที่เกิดมาแค่ 19 ปี ตัดศีรษะของราชันแห่งจักรวาลทำได้ยังไง เพื่อตอบคำถามนี้ว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเกรซมันคือใคร เรื่องราวได้ย้อนกลับไปกล่าวถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าเกรซ เกรซเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ประหารนักโทษที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก ขนาดพ่อของเขาเองที่กระทำผิดเขายังไม่ละเว้นการลงทัณฑ์ การลงทัณฑ์อย่างโหดร้าย เกรซไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แม้จะผลาญชีวิตคนไปมากกว่าหมื่นชีวิตก็ตาม ในท้ายที่สุดความยุติธรรมในใจของเกรซก็ได้ครอบงำเขา เขาได้ตัดสินใจว่าเขาจะยึดครองโลกและปกป้องมัน เกรซยังไม่ทันทำความฝันได้สำเร็จ ก็ได้มีศัตรูที่ไม่รู้ว่าหลุดมาจากนรกขุมไหนได้ปรากฏตัวขึ้น ร่างกายของเขามีสีขาว สวมผ้าคลุมสีฟ้าเรืองแสง สวมมงกุฎอยู่บนหัว ศัตรูคนนี้ได้บอกกับเกรซว่า เอ็งถูกขับไล่ และในเวลานั้นเอง เกรซได้ถูกเนรเทศขับออกไปนอกโลกไปยังอวกาศ ระหว่างที่เกรซล่องลอยอยู่ในอวกาศ ราชันแห่งจักรวาลก็ได้เข้ามาขวางทางของเขา รูอุนลาสัมผัสได้ถึงออร่าที่ชั่วร้ายของเกรซและได้กล่าวว่าออร่าที่เจ้าได้ปล่อยออกมานั้นช่างเป็นหายนะซะจริง เจ้าเป็นมลทินต่อจักรวาลของข้า ข้าจะจัดการเจ้าตรงนี้ ทันใดนั้นเองกองยานแห่งราชันจักรวาลปรากฏขึ้นพร้อมกับอาวุธทำลายล้างดวงดาวที่เรียกว่าดัชนีราชัน ยานทุกลำได้ยิงลำแสงทำลายล้างมาที่เกรซแต่เขาก็ใช้เท้าถีบกระจกของยานและหลุดออกมาได้ เพื่อตอบคำถามว่าทำไมไม่มีใครหยุดเจ้าหนูนี้ได้เลย ทั้งที่เขาฆ่าพ่อตัวเองและสังหารคนไปกว่าหมื่นชีวิต เขาทำเพื่อความยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ เปล่าเลย มันคือพลัง เกรซใช้ดาบฟาดฟันกองยานจนเป็นเสี่ยงๆ จนทำให้ราชาแห่งจักรวาลตกใจเป็นอย่างมาก เกรซใช้พลังแม้จะอยู่ในอวกาศอันเวิงว้าง เขาพุ่งทะยานออกไปด้วยแรงและลมหายใจที่เต็มไปด้วยพละกำลัง พลังที่ครอบคลุมทุกมิติ พลังที่สามารถตัดผ่านได้แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่คาดคิด พลังที่ปฏิเสธทุกกฎเกณฑ์ของฟิสิกส์ พลังของเด็กหนุ่มอายุ 19 ปีที่ตัดคอพระเจ้า และพลังนั้นได้ตัดศีรษะของลูอุนลา ราชันแห่งจักรวาล เพียงเพราะว่าเอ็งคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้มาเปิดคนอื่นเขาก่อนวะ นั่นคือเหตุผลที่เกรซเอ่ยขึ้น และเป็นเหตุผลที่เกรซได้ตัดคอของราชันแห่งจักรวาล ลูอุนลา ลูอุนลาที่ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เริ่มตระหนักถึงการสูญเสียชีวิตของตนเอง นี่ข้ากำลังจะตายจริงๆหรือ ทั้งที่ข้าเป็นถึงราชันแห่งจักรวาล ข้าคือกฎ ข้าคือจักรวาล ข้ากำลังจะตายด้วยน้ำมือของไอ้เด็กตัวเท่ามด ไม่มีทางสลอก ลูอุนลาพยายามรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายเพื่อปล่อยใส่เกรซ และเขาได้พูดขึ้นมาว่าข้าจะลบทุกอย่างรวมถึงการมีอยู่ของเจ้าลบทุกความเป็นไปได้ของไอเด็กวายร้ายนี้ซะก่อนที่ร่างกายของข้ามันจะยังไม่ทันสิ้นเสียงของลูอุนลาเกรซได้ตะโกนขึ้นมาว่าไอระยำคำพูดนี้ทำให้ลูอุนลาหยุดชะงักไปชั่วขณะพลังที่ลูอุนลาปล่อยออกมาได้สะท้อนกลับไปยังคอของเขาทำให้ศีรษะของเขาที่ใกล้จะขาดได้ขาดลง ร่างกายของลูอุนลาและเกรซหลอมรวมเป็นหนึ่งและได้ตกสู่โลกเหมือนสายฟ้าภาพตัดมาอย่างโลกมนุษย์ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังนอนมองท้องฟ้าอยู่บนพื้นหญ้าที่กว้างใหญ่เด็กหนุ่มคนนั้นคือเกรซวัยเด็กเมื่อ10 ปีก่อนก่อนที่เขาจะกลายเป็นเกรซเด็กปีศาจก่อนที่เขาจะฆ่าพ่อของตัวเองและก่อนที่เขาจะฆ่าคนไปกว่านับหมื่นทันใดนั้นสายฟ้าที่หลอมรวมระหว่างลูอุนลาและเกรซได้ตกลงมาและผ่าลงที่เกรซวัยเด็กทั้งสามหลอมรวมเป็นหนึ่งและทำให้เด็กหนุ่มได้เกิดใหม่ในฐานะสัตว์ประหลาดและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Grey Mark ตอนที่0และตอนที่1ถ้ามีตอนที่2มาเมื่อไหร่ผมจะรีบสปอยให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับและส่วนใครที่อยากให้ผมสปอยนครแห่งอัญมณีต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทำต่อให้หรือถ้าอยากให้ผมสปอยเรื่องไหนก็บอกมาได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถติชมแนะนำได้นะครับผมจะเอามาปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับผม